ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านค่ะได้มีการจัดกิจกรรมเสริมอาชีพสร้างรายได้หลังน้ำท่วมพร้อมลดฝุ่นควันถ่ายทอดการเพาะเห็ดเศรษฐกิจจากก้อนชีวมวลซังข้าวโพด ที่วิสาหกิจชุมชนเก้าเห็ดเป็นยาจังหวัดน่านนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์แสงแก้วคำกวนผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเศรษฐกิจและนักวิจัยจากโครงการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดน่านร่วมกับกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าลี่ตำบลขึ่งอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านกว่า ห้าสิบ คนพร้อมเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดน่านและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการเพาะเห็ดเศรษฐกิจสองชนิดโดยใช้ก้อนชีวมวลจากซังข้าวโพดและต้นข้าวโพดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นวัสดุเพาะเห็ดภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเพาะเห็ดโคนน้อยและเห็ดนางฟ้าภูฐานดำซึ่งเป็นเห็ดเศรษฐกิจที่ตลาดมีความต้องการสูงและสามารถเพาะปลูกได้ในระดับครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง
เกษตรกรได้เข้าร่วมนะครับก็จะฝึกปฏิบัติจริงตั้งแต่ขั้นตอนของการเตรียมวัสดุเพาะการผสมหัวเชื้อการควบคุมความชื้นในโรงเรือนจนถึงเรื่องของการดูแลก้อนเชื้อเห็ดให้เกิดผลผลิตที่มีคุณภาพพร้อมทั้งได้รับคำแนะนำเรื่องของการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างมีระบบเพื่อลดการเผาในที่โล่งและสร้างมูลค่าเพิ่มผ่านนวัตกรรมการแปรรูปวัสดุชีวมวลให้กลายเป็นทรัพยากรซึ่งแน่นอนว่าจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการกำจัดเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรแล้วก็นำมาซึ่งเรื่องของการลดการเผา
อืม ถูกต้องค่ะ
ครับก็จะช่วยลดหมอกควันได้อีกหนึ่งทางนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดี